เองค่ะผู้ต้องขังที่ติดโควิด สิบเก้า ในเรือนจำกลางจังหวัดเชียงใหม่นะคะที่มารักษาตัวภายในโรงพยาบาลสนามศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะเจ้าหน้าที่ให้ไปกักตัวอีกสิบสี่วันแล้วก็ช่วงนี้ก็ได้รับการพักโทษแต่ว่าก็ต้องไปรายงานความประพฤติกับเจ้าหน้าที่อยู่นะคะ ผู้ต้องขังชายค่ะวัย สามสิบแปด ปีเป็นผู้ต้องโทษคดียาเสพติดเรือนจำกลางจังหวัดเชียงใหม่ป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า นะคะแล้วก็ส่งตัวมานอนรักษาในโรงพยาบาลสนามที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่วันนี้ค่ะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาหลังจากเจ้าตัวนั้นรักษาหายแล้วแล้วก็รอญาติมารับกลับบ้านซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าตัวเองนั้นป่วยเป็นโควิด สิบเก้า แต่ไม่ได้แสดงอาการค่ะเข้ารับการรักษาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาจนครบ สิบสี่ วันแล้วก็ได้กลับบ้านช่วงบ่ายวันนี้นอกจากนี้นะคะก็ยังฝากเตือนประชาชนค่ะว่าอย่าประมาทในการใช้ชีวิตในการป้องกันโรคควรหมั่นทำความสะอาดมือแล้วก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งโดยผู้ป่วยรายนี้ก็บอกนะคะว่าตอนแรกนั้นจมูกไม่ได้กลิ่นและลิ้นไม่รับรสค่ะก็เข้าไปตรวจปรากฏว่าพบติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็เข้ารับการรักษานะคะขณะนี้หายเป็นปกติแล้วแต่ว่าตัวเองนั้นบอกว่าติดคุกในคดียาเสพติดนาน แปด ปีขณะนี้เหลือโทษอีก หนึ่ง ปีเศษค่ะก็ได้รับการพักโทษแต่ต้องติดกำไล อี เอ็ม ที่ข้อเท้าแล้วก็ต้องไปรายงานตัวใน สาม วันซึ่งขณะนี้ถ้าดูภาพรวมของโรงพยาบาลสนามที่ศูนย์ประชุมเหลือผู้ป่วยเพียงแค่สองรายเท่านั้นนะคะและจะสามารถกลับบ้านได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าจะปิดตัวลงในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับสำหรับโรงพยาบาลสนามที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่นะครับขณะที่ยอดผู้ป่วยของเชียงใหม่วันนี้ก็อย่างที่รายงานไปนะครับเพิ่มสองรายทำให้มียอดสะสม สี่พันหนึ่งร้อยหก รายรักษาหายแล้ว สี่พันสิบหก รายแต่ก็ยังมีการนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลอีกหกสิบสี่รายนะครับเสียชีวิตสะสมอยู่ที่ยี่สิบหกรายสถานการณ์ก็ดี